สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวของเรากินได้แล้วค่ะ นี่ฝักยาวๆเลยค่ะ กินได้แล้วค่ะ ดกอยู่ค่ะเพื่อนๆ พอได้กินเนาะ ดอกชุดใหม่ก็ยังมีเยอะอยู่ ฝักเล็กๆน้อยๆก็มีอยู่ ฝักเล็กๆ เนี่ยโดนตั๊กแตนกินหักไปแล้ว ไม่ได้กินแล้ว <laughs> สองฝักนี้ นี่ค่ะโดนกัดไปแล้ว อันนี้ก็ตัวแมลงกำลังแทะอยู่เนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะ วันนี้พาชมถั่วนะคะ นี่ถั่วฝักยาวของเราที่ปลูกในล้อยางนะคะ นี่ค่ะเราปลูกในล้อยาง เป็นแถวไปนู่นค่ะ ฝักเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ สบายแล้ว เย็นนี้จะเก็บค่ะ เช้านี้ยังไม่เก็บ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าถั่วของเรากินได้แล้ว ข้างบนก็ออกดอกเยอะอยู่ค่ะ ปลูกในล้อยางก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ เหมือนจะมีตัวแมลงมารบกวนเยอะแยะอยู่ พอได้เก็บกินค่ะเพื่อนๆ โอเคอยู่ ได้กินแล้วถั่วฝักยาว ปลูกในล้อยางนะคะ ก็จะปักค้าง ใช้ไม้สามอันปักในล้อยางเนี่ยค่ะ ฝักนี้ก็โดน ตั๊กแตนมั้งแทะไปแล้วครึ่งหนึ่ง เสียอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนที่เหลือก็ยังได้กินเยอะอยู่ ฝักเป็นแถวไปนู่น มีแต่ฝักค่ะเพื่อนๆ ดูใบดูใบ ทะลุปุโป่งนี่คือ ตั๊กแตนมั้ง ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ใกล้กินเจแล้วผักก็น่าจะขึ้นราคาอยู่เนาะ เราไม่สนใจผักแพงเราก็กินถั่วไป <laughs> เรามีถั่ว เราก็กินถั่ว เนี่ยค่ะ ถั่วของเรา ตอนนี้ก็พาชมถั่วนะคะ จะเก็บกินละ เย็นนี้เก็บกินละ นี่ค่ะ ฝักเยอะอยู่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ